เปียก อยากมีเมียเปล่า
ไม่อะเพคะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่พร้อม
เป็นอะไรไม่พร้อม
เมนมาเพคะ
สีอะไรอ่ะ
เรื่องกู
คุณสอนราม
ครับ
มีเมียไหม
สอนรามมีเมียแล้ว
มีเมียแล้ว
มีแล้ว
ใครอ่ะ
น่ะมาด้วยเมียสอนรามอ่ะ ครับเอาเมียมาครับ
อืม อ่ะงั้นให้นายแฉะแล้วกัน เหมาะสมที่สุดแล้ว ไอ้นายแฉะเนี่ยน่าจะดูแลเธอได้ดีที่สุดแล้ว
พี่ดูแลหนูได้ไหมเนี่ย
ได้
พูดจริงๆพี่จะบอกเลยนะว่าได้หนูไปไม่เสียเที่ยวเลย
เออ เออ
จะพูดให้ฟังนี่พูดเองนะ
ไปเถอะ
ยกให้เขาใช่ไหม
ไปซะไป ไปซะไป
เดี๋ยวสวยขึ้นมามันเสียดายไม่ได้นะ
รูปร่างแบบนี้จะมาสวย
พี่จ๋า
อย่า
เดี๋ยวเราไปสร้างวิมานรักบนเขื่อนกันเถอะ ไปลองบนเขื่อน
โดนเจ้าหน้าที่ไล่ที่
ไป
ไปแล้ว
ทีหลังจะเล่นอย่างนี้ฝ่าบาทจะไม่ยกให้กระหม่อมฉันไม่ได้ไม่เอา
จริงๆอีดงมาเหมาะกับมึงนะ
ใครทำไม
ดูเบ้าหน้ามึงสิ
เออเนอะแต่พูดถึงนี่หน้าที่เกิดมาคู่กันเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
เนื้อคู่กันแล้ว คงไม่แค้วกันไปได้
พาใครมาวะ
ถ้าเคยทำบุญรวมไว้เชิดหน่อย ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน
สูงเลยวันนี้
เขาเรียกบุพเพ สันนิวาสสร้างสรรค์
ไปจ้ะ
เราเคยตักบาตรร่วมขันสร้างโบสถ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร่วมกันไว้ที่หลังเขื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้คือดำดงพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านผู้หญิงคนนี้คือดำดง
ดำดง เป็นไปได้ยังไง
พระองค์ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกพระองค์ท่านนี่มันเป็นความจริงกระหม่อมฉันจะพาดำดงเนี่ยเดินไปผมฉันก็ไม่คิดว่านางจะกลายร่างเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ย
อ่า
ฝามันผ่าเพียงเพียงเพียงเลย
จริงเหรอ
7 ครั้งซ้อน
เฮ้ยเขารับรางวัลอยู่มึงรีบไปไหนเนี่ย
ไป
แล้วมึงจะให้กูเงียบมึงจิบหายเลยอีกกี่นาทีมึงดูสิ
ทำไมเรา
นี่กูไม่ได้เป็นยังไง
อ๋อขอให้เลิกก่อนเที่ยงคืน
เออ
เร็วๆเว้ยพวกเราสงสัยจะร้อนว่ะ เริ่มออกมาหายใจเนี่ย
ได้
เริ่มออกทีละนิ้วละนิ้วแล้วว่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับด้านรางวัลนะครับ
เดี๋ยว
เวลานิดนึงนะครับ